Flaps down.
ครับผม แล้วก็แฟบมีรายละเอียดนะครับ เห็นไหมครับ มีตัวเลขข้างล่างด้วยนะครับ โอเคครับผม สวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้องชาวคนรัก อาร์ ซี ทุกท่านนะครับผม เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมานะครับเริ่มงานนะครับผม เอ โฟร์ อี นะครับ นี่นะครับผม Skyhawk นะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ งานของ Freewing นะครับ ตัวนี้ duct fan แปดสิบ มิลนะครับลำขนาดใหญ่ เดี๋ยวมาดูงานข้างในกันนะครับผมว่าจะสวยงามขนาดไหนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราประกอบนะครับผมแล้วก็ลงชุดไฟด้วยนะครับ เพราะว่าตัวนี้สั่งเป็นลำเปล่ามานะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวมาดูงานข้างในกันครับ ครับผมนี่นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ พอเปิดกล่องมาก็เดี๋ยวผมปรับแสงแป๊บนึงนะครับ จะได้เห็นชัดๆนะครับผม นี่นะครับผม งานสวยมากครับผมตัวฝากล่องอยู่นู่นนะครับ ตัวงานข้างในนะครับจะมีสองชั้นนะครับผม เราก็จับนะครับวางชั้นบนชั้นล่าง แล้วก็แกะชิ้นส่วนต่างๆมาแล้วเดี๋ยวก็มาเริ่มประกอบกันได้เลยครับผม แต่ว่าลำนี้ก็คืออาจจะใช้เวลาเพิ่มนะครับ เพราะว่าต้องลงชุดไฟนะครับผม duct fan แปดสิบ มิล อันนี้เป็น duct fan ของลำเดิมนะครับผม ของ อี ไฟ นะครับผม ก็เอามาใส่ลำนี้นะครับ เพราะว่ามีขนาดเท่ากัน นี่นะครับ duct fan ลูกใหญ่ด้วยครับผม เป็น inrunner นะครับ เอ่อ เบอร์ สามสิบสอง นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดู นี่นะครับ พร้อมกับ speed เลยนะครับ นี่นะครับ ของ อี ไฟ เนี่ยซูมดูฟึบเห็นไหมครับ สามสองเจ็ดศูนย์ นะครับ หนักมากนะครับผม inrunner ลูกยาว นี่นะครับ เบสเพียบเลย ตัวเสียงเฉพาะนะครับ speed นะครับผมก็ของ อี ไฟ เหมือนกันนะครับ หนึ่งร้อย แอมป์ รับได้ หก เซลล์ โอเคครับ สำหรับลำนี้บิน หก เซลล์ ห้าพันสองร้อย มิลลิแอมป์นะครับผม อ่ะ เริ่มประกอบกันครับ นี่นะครับผม เสร็จเรียบร้อยนะครับ แกะทุกชิ้นส่วนออกมาแล้วนะครับผม นี่นะครับ ชุดไฟนะครับ นี่ โอ้โห บ้องข้าวหลาม บ้องข้าวหลามใหญ่มากครับ โอ้โห สองบ้องครับผม อันนี้งานสวยมากนะครับผม นี่นะครับ มีรายละเอียดเห็นไหมครับ โอ้โห สวยมากครับ งานสเกลนี่มันดีจริงๆนะครับผม ตรงที่รายละเอียดนะครับผม นี่นะครับ ดูนักบินนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆนะครับ ชุบ ให้หล่อๆกันไปเลยครับผม อ่า โอเคครับ อ่า แล้วก็เพิ่มเติมนะครับ อันนี้เจ้าของลำนะครับ สั่งตกแต่งนะครับผม ลูกเล่นเพิ่มเติมนะครับ ท่อไอพ่นนะครับ ไฟสว่างตามคันเร่งนะครับ เป็นไฟสเกลท่อไอพ่นนะครับ สีจะเหมือนกับไฟจากท่อไอพ่นของเครื่องบินเจ็ตนะครับ โอเคครับผม ก็เดี๋ยวติดตั้งลงไปในระบบนะครับ อ่ะ ลุยครับผม นี่นะครับผมอันดับแรกเลยนะครับ เราก็เอาตัวส่วนนะครับ body หลักเลยนะครับผมนี่นะครับเอา main body มาขึ้นแท่นนะครับผม นี่นะครับ แล้วก็เอาค่อยๆเอาชิ้นส่วนต่างๆนะครับ ผมมาประกอบแต่อันดับแรกเนี่ยเราต้องไล่ชุดไฟแล้วต้องเช็คก่อนนะครับ ว่าจะลงชุดไฟแบบไหนเก็บยังไงสายยังไงนะครับผม นี่นะครับ ที่ช่องท้องนี่เลยนะครับผมกลางลำตัวนะครับ แล้วเดี๋ยวอย่างอื่นค่อยมาลงทีหลังนะครับ อันดับแรกก็ต้องดูชุดไฟก่อน โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูตอนเสร็จกันเลยนะครับผมนี่นะครับ ว่าจะหล่อแค่ไหนนะครับ ครับผมนี่นะครับก็เซตทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยหมดนะครับ เดี๋ยวไล่ channel นะครับ อันนี้ก็เริ่มจาก retract นะครับ หุบล้อกลางล้ออ่าระบบหุบและบิดทำงานปกตินะครับ ล้อประเภทนี้เป็นประเภทหุบบิดนะครับผม กลางก็จะบิดกลับมา โอเคครับ คราวนี้ flap นะครับ flap นะครับ ผมตั้งไว้เป็น slow เหมือนจริงนะครับ ให้คล้ายๆมีไฮดรอลิกนะครับ เดี๋ยวดีดสวิตช์ปุ๊บนะครับ ตรงนี้จะเป็น flap ส่วนลำนี้จะเป็น flap แบบส่วนล่างนะครับ ข้างบนเนี่ยจะเป็นผิวเรียบ แต่ผมจะดีดให้ดูเนาะ flap อ่า เห็นไหมครับ จะเป็นลักษณะนี้นะ เห็นไหมครับว่าเหมือนเหมือนมีสองชั้นนะครับ นะครับ อันนี้ก็คือเป็นความเป็นสเกลนะครับผม นี่นะครับ ด้านล่าง โอเค ด้านล่างก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ เรียบๆ อ่า แล้วก็จะมีแบบ นี่ครับ สเกลของเขานะครับ มีตัวเลขอยู่ข้างล่างนะครับผม โอเคครับ พอดีดสวิตช์นะครับ กลับมาก็จะ slow เช่นกัน เห็นไหมครับ มันจะสมจริงมากขึ้นนะครับผม งานก็จะเป็น super scale นะครับ อ่า นี่นะครับ โอเคครับ มันคือมันจะดีกว่าเวลาดีดแล้วแบบฟึกฟึกอย่างนี้ครับผม โอเค เรียบร้อยครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็เป็น after burner นะครับ ตรงนี้นะครับ พอเวลาเราเร่งนะครับ ก็จะมีไฟสเกลท่อไอพ่นนะครับ สว่าง โอเค ประมาณนี้ครับผม ครับสำหรับลำนี้นะครับ ก็ระบบอาวุธยุทโธปกรณ์นะครับผมนี่นะครับ สามารถนะครับเสียบใส่ถอดได้สะดวกสะดวกนะครับ เพราะว่าเป็นแม่เหล็กแรงสูงนะครับผมติดตั้งเอาไว้หมดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เอาไว้สำหรับว่าถ้าเกิดว่าเราต้องการถอดปีกเก็บขึ้นรถลงรถนะครับผมมันก็จะสะดวกนะครับ โอเคครับผมนี่นะครับ แค่เอามาวางปุ๊บมันก็จะล็อกนะครับผม ก็ safe ด้วยนะครับ เพราะว่าบางทีเวลาเราลงจอด สมมุติถ้าเลยรันเวย์ไปลงหญ้าหรือลงอะไรที่มันมีกิ่งไม้กิ่งหญ้าอะไรพวกนี้ครับ พวกนี้ถูกเกี่ยวนะครับ มันก็จะหลุดไปก่อนดีกว่าให้ตัวโฟมมาฉีกนะครับผม เพื่อเป็นความปลอดภัยเพิ่มความปลอดภัยนะครับ โอเคครับ แล้วก็เท่ดีด้วยนะครับผม ไม่ต้องขันไม่ต้องอะไรนะครับ ไม่ต้องติดกาวแช่ทิ้งไว้ถอดเก็บได้สบายๆนะครับ โอเคครับ ครับผม ระบบแฟบนะครับ ตั้ง slow ไว้นะครับ เหมือนมีไฮดรอลิกนะครับ จะได้สมจริงนะครับ
Flaps down.
ครับผม แล้วก็แฟบมีรายละเอียดนะครับ เห็นไหมครับ มีตัวเลขข้างล่างด้วยนะครับ อ่า ต่อไปนะครับ ระบบไฟ afterburner นะครับ
Vario on.
เห็นปะโอเคครับผม อ่า เดี๋ยวเราจะแท็กซี่กลับมานะครับครับผม ก็นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันนะครับ พอไปก็ได้ นี่นะครับ รายละเอียดของความเป็นสเกลต่างๆนะครับผม อาวุธนะครับ ตรงหัวนะครับ ก็เป็นพลาสติกนะครับ ครีบก็เป็นพลาสติกนะครับผม นี่ครับ ตรงนี้นะครับ เป็นพลาสติกหมดเลยนะครับผม แล้วก็นี่นะครับ ปืนนะครับผม นี่นะครับ ตรงนี้นะครับ นี่คืองาน super scale นะครับผม ก็จะมีรายละเอียดสมจริงอย่างนี้นะครับ ห้องนักบินนะครับ เห็นไหมครับ มี เห็นไหมครับ หน้าปัดได้มีหมดนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ก็สามารถถอดได้นะครับ เมื่อเราจะขนใส่รถตรงหัวก็ถอดได้นะครับผม นี่ครับ หล่อมากครับผม Skyhawk นะครับ แฟบก็สวยนะครับ แล้วก็ตัวอาวุธนะครับ สวยงามมากนะครับผม ตรงนี้นะครับ รายละเอียดดีมากนะครับผม ไม่ใช่เป็นการตัดด้วยสีนะครับ แต่เป็นการตัดด้วยนะครับ มีขอบนะครับ เป็นมิติลึกเข้าไปข้างในนะครับ ทุกอันเลยนะครับ เนี่ยตรงนี้ฟึบนะครับ งานสวยมาก โอเคครับผม ครับ ต่อไปก็มาดูระบบ after burner นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวพอเราเร่งนะครับ จับลำไว้ให้หน่อยนะ เร่งจะมีไฟออกมาที่ท่อไอพ่นยิ่งเร่งแรงนะครับ ไฟก็จะยิ่งสว่าง อ่า ประมาณนี้ครับผม super scale ครับ
Engine off.
โอเคครับ มาเล่น อาร์ ซี กันครับเพื่อนๆ รอส่งขึ้นฟ้ากันนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ คนรัก อาร์ ซี ทุกท่าน
ก็จบคลิปแล้วนะครับ ถ้าชอบนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด Subscribe ติดตามช่องของผมด้วยนะครับ ไหลไปเรื่อย Channel นะครับผม ก็จะได้เป็นกำลังใจให้กับผมทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ ทั้งคลิปที่แนวมีสาระแล้วก็แนวฮาๆสนุกมันๆนะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ